ยินดีต้อนรับสู่ Mister X Football อีกแล้วครับวันนี้เรากลับมาแล้วจังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับวันนั้นจากก็รออัพ patch patch อัพอัพอัพจนยังไม่อัพกันสักทีก็วันนี้แน่นอนครับ อัพ patch ใหม่ซึ่งรอ eFootball สองศูนย์สองสองสองเต็มตัวนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ feature player กลับมาแล้วเราก็ได้เวลาสุ่ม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 อันนี้รอบอาทิตย์นี้ก็จะมีนี่ครับ มีบล็อกดอมาของตัวไอ้นี่มาด้วยนะครับ อ่า ใครสนใจก็ สามารถไปสุ่มกันได้เลย ก็มีของบาร์เซโลนานะ มีหมูมีเวโตมีเช็คก็ใครสนใจก็ไปสุ่มได้เลย ตรงนี้ยัง ไม่ค่อยสนใจได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยปล่อยผ่านไปก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมา สุ่มนี่ครับ อืม Player of the Week ส่งไปสามตัว มันมีความน่าสนใจตรงที่ผมสะสม แมนยูอยู่แล้วนี่มี quest นะ <laughs> แล้วมี quest เมื่อไหร่เราต้องแน่นอนครับ เราต้องเก็บแล้วก็มีเอ็มบัปเป้ครับแม่ ชุดใหม่ด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราขอเปิด อ้าว บอลดำ ปีหมอไม่เป็นไรครับ มันมีแจกแต่ผมคงยังไม่ได้รับนะก็มา เริ่มสุ่มกันเลยละกันตัวแรกจะได้เปล่า จ้ะมา โอ้โห ทำไมไปตัวนี้ล่ะจ๊ะเฟสจ๋า เคียวทั้งนั้นอ่ะ บาเรล่าครับอืม ไม่เป็นไรเรายังมีสิทธิ์ลุ้นมาต่อกันเลย เราต้องได้มดงานครับมดงานมดงานโอ้ยอยู่อังกฤษด้วย ใช่ไหม ใช่อ้าวทำไมต้องเป็นตัวอื่นด้วยล่ะเนี้ย โอ้โหครับ ชื่อแรงแรงฤทธิ์ จำชื่อไม่ได้ นะครับเดี๋ยวดูชื่อกัน กาลาเกอร์คริสตัลพาเลซ เป็น ซี เอ็ม โอ้ยไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสลุ้นอยู่อังกฤษนะเฮ้ย มา ครับ ไม่เอาเป็นเวอร์ไวแล้วเป็นไบเยิร์นครับอย่างเงี้ย โอ้โห ไปนอกประเทศแล้ว อาโบรมิคาโน่กับบาเยิร์นมิวนิกกับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส โอ้ชุดนี้ไม่เปิดอีกแล้วครับอืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆกันมาเปิดเกลือให้เห็นอีกแล้วอดสำ สะสมเพชรอีกแล้วเพชรไปแล้วรอบแรกโอ้ ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ รอบหน้าก็เดี๋ยวเก็บทองสะสมรอไว้ให้เปิดครบทุกรอบแล้วกันนะครับ <laughs> รอบใหม่นี้ก็มีทองคูณสองด้วยแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะ สับให้ค่ะเลยชับชับชับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กุ้งกิ้ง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 